พามาดูจานวาวนะครับว่าขุดตรงไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ จานวาวมาทางนี้หรือเปล่า บัตรข้ามนะครับ มาทางป่า ไม่รู้ว่าเยอะแค่ไหนเห็นเขาบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมั้ง จะทำรั้วบ่ช่างแอดนะ มีซอย1ซอย2อ๋อ อันนี้น่าจะไม่ใช่ ใกล้ห้วยเสนงครับฝั่งโน้นก็ ห้วยเสนง ซอย2ตรงนี้บ่ โอ้ ใช่ นั่นเห็นแล้วรอกตำปีอยู่นั่นเอง เออ ตึงเลย ทำอะไรเนาะ ฮะ No เล่น โอเคกินเด้งโกร โอ้ชบมาไงจ้ะ วันนี้เรามาดูจานเบานะจานเบาสายเตลิดไป ซอยฝั่งนู้นนั่ง มาดูจานวาวนะครับ เคลียร์ดิน เคลียร์ตัวនោះផង ប្រេះ
តែ នេះគឺទៅ
នេះ อ๋อ
ទៅមុខសិន เคลียร์พอนี่เสมอได้សិន ទៅការចាប់ទៅវាត្រូវព្រមនេះ ទៅដល់វាស្មើទីការនេះ ប្រាប់តែចុះនេះអត់គឺ
ណារ៉ា
នៅវាតសិនកាបាទបានទៅទេ
đấy gì
បានឡើងទេបានមកសើ
យ៉ា
បានឡើងទេបាទ
เออ
វាបានតាមចិត្តវា
ส่วนเจ้าเขียวเหนี่ยวทรัพย์นี่ก็ไม่ได้ออกหลายวันแล้วนะ ก็มัวแต่พากันไปลุยอยู่หน้าสวค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแหละ เหลือแต่ขุดวางท่อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ โอ้ ป้า เอาไปลื้อๆ ได้